เกิดอะไรขึ้นบ้างครับในเกมที่8อีเลนเกลที่ได้ไก่
ก็ครับวงแรกครับก็พวกผมลงพายม็อกครับบ้านเกิดเหมือนเดิมก็ฟาร์มมาเรื่อยๆครับก็สำหรับวงนั้นวงหนีก็รู้สึกเล่นยากครับเพราะว่าตอนนั้นรถเราน้อยครับแล้วเราก็มีเวอยู่ก็คือไอเดียให้เลือกตีบ้านหิดก็เพื่อจะเอา position ข้างหน้าครับก็เราเลือกตีเป็นบ้านเห็ดจังหวะนั้นก็คือเวปอ4ตัวเขาไม่ได้โฟกัสเราครับแล้วก็มีแบบทีมของน้องโทนี่ครับไปเปิดน็อกได้2ตัวเราก็เลยเลือกทำแบบ position นั้นก็คือเป็นบ้านเห็ดแล้วก็ได้ position นั้นครับหลังจาก fight ของทางเวปอเสร็จครับปุ๊บเราก็ได้รถอะไรเงี้ยเรามีครบแล้วมีเยอะแล้วแล้วก็ move แบบเล่นฉีกซ้ายขวาแล้วพี่คิวออกขวาไปกลางทุ่งแล้วก็มองกลับมาเล่นเจอข้างหน้าแล้วก็เวฟขี่ไปแล้วก็เจอเป็นทางด้านของ TQ ที่อยู่หน้าเราเวฟก็โทนี่ก็ปิดคิวมาได้แล้วบังเอิญจังหวะนั้นผมไปเจอตัวเนียนของทางด้าน IHC อยู่บนหัวของพวกผมเราก็พยายามเล่นกับเขาอะไรเงี้ยจนเราปิดเขาได้แล้วก็ผมไปชิดหน้าเนินแล้วก็มีทางด้านของ ฝั่งซ้ายที่เป็น BF 2 ตัวก็ปิด BF ได้แล้วก็เป็นไฟ 44 กับ INF จังหวะนั้นน้องเป็นโทนี่ครับเป็นคน call ครับว่า INF จีกซ้ายแล้วพี่แล้วก็ตอนนั้นพวกผมเล่น stick 4เป็น position แบบเล่น 4 กันแล้วก็น้องเวฟเสนอแบบให้วนขวาไปลุมตัวที่แบบมันตัวที่อยู่ขวาเพราะตัวฉีกมันอยู่ไกลครับมันไม่สามารถช่วยเพื่อนได้เพราะมันมองคอจากมุมมันก็คือมองคอซ้ายมือของพวกผมได้ซึ่งซ้ายมือตอนนั้นคือเป็นผมทิ้งไว้ตัวเดียวแบบเนียนรอดักอะไรเงี้ยแล้วก็น้องกับพี่ก็แบบเดินขวากันเพื่อไปฆ่า NF แล้วก็เปิดได้1ตัวแล้วผมก็จั่วตัวซ้ายได้แล้วก็ไฟสุดท้ายก็เป็นเหลือ1ตัวแล้วผมก็ปิดเป็น 3-1 ครับ